มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันค่ะจันทนิพา ณบางช้าง คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราได้มีการพูดคุยกันนะคะ ถึงประเด็นของรถ2คันค่ะ ที่มีการชนกันเบียดกันเนี่ยนะคะ ระหว่าง BMW กับรถกระบะสีดำค่ะ จนทำให้คุณลุงนะคะ ที่ขับรถกระบะเนี่ยเขาซี่โครงหักค่ะ ล่าสุดนะคุณผู้ชม คนที่ขับ BMW หรือว่าลูกของนายกเทศมนตรีค่ะ เขาได้ออกมาเผยข้อเท็จจริง ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ จากเหตุการณ์ของชายนะคะที่ขับรถเก๋ง BMW ปาดหน้ากระบะสีดำค่ะ เป็นเหตุให้เสียหลักจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะทำให้คุณลุงแล้วก็คุณป้าที่เป็นคนขับเนี่ยแล้วก็ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บค่ะ ล่าสุดคนขับรถ BMW นะคะหรือว่าลูกชายของนายกเทศมนตรีได้ออกมาเปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะว่าอยากให้สังคมดูคลิปให้ครบคลิปแรกที่ออกมาก่อนในลักษณะขับปาดทำให้ดูเหมือนไปหาเรื่องเขาไปปาดเขาไปชนเขาอยากให้ดูคลิปที่ตามมาด้วย ซึ่งเป็นคลิปต้นเรื่องว่าทำไมตนเนี่ยถึงต้องขับแบบนี้ เพราะว่าขับออกมาจากด่านแล้วก็ถูกกระบะเนี่ยเบียดกระบะของคุณลุงเนี่ยเบียดจนรถของตนเนี่ยเสียหายฝั่งขวาเนี่ยถลอกแม็กซ์รถเนี่ยก็พัง จึงพยายามขับตามลุงเพื่อเรียกมาเคลียร์ค่ะ แต่ว่าคุณลุงเนี่ยก็ไม่จอด จึงพยายามขับประกบข้าง ตะโกนบอกให้จอดลงมาคุยกัน สุดท้ายค่ะก็มีการปาดชนกัน ยอมรับว่าผิดนะ แต่อยากให้ดูต้นเรื่องจนมาถึงตอนท้าย ซึ่งจะมีการแถลงข่าวค่ะ แต่เบื้องต้นค่ะ คุณพ่อจะดูแลคุณลุงกับคุณป้าอย่างเต็มที่ คุณพ่อที่หมายถึงก็น่าจะหมายถึงนายกเทศมนตรีนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจากที่ได้มีการออกมาเปิดเผยแบบนี้นะคะ ก็ทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยเขาเสียงแตกออกมาเป็น2ฝ่ายในทุกแพลตฟอร์มเลยนะคุณผู้ชม อาทิเช่น ขับรถต้องมีสติให้อภัยกันบางครั้งอาจจะมีปาดกันบ้าง เพราะว่าความไม่ชินทาง แต่การกระทำของ BM ถือว่าเกินกว่าเหตุ เพราะว่ามีความจงใจ ลุงไม่ได้เจตนาขับปาด BM เพราะว่า BM ออกตัวแรงทั้งที่ข้างหน้าเนี่ยเป็นคอขวด แต่ BM เจตนาชน ถ้าเขาใจเย็นสักนิดโทรบอกตำรวจคงไม่มีเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้น หรืออีกฝ่ายค่ะที่มีความเห็นว่า BMW ใจร้อนมาตามเลน ส่วนคุณลุงใจเย็นไม่ดูเลนเลยครับผมว่าทั้งคู่อะจริงๆ BMW ไม่จำเป็นต้องหักหลบเลย ถ้าปล่อยให้ชนไปเลย ยังไงตัวเองก็เป็นฝ่ายถูกอยู่แล้ว เพราะตัวเองอยู่ในเส้นนี่ไปหาเรื่องเขา จริงๆ BM เอาเลขทะเบียนกระบะคุณลุงไปแจ้งความว่าทำรถตัวเองเสียหาย จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เลย แต่พอเอาท้าย BM ไปปาดตบกระบะลุงเกมเปลี่ยนทันทีเป็นต้นค่ะคุณผู้ชม คือที่แน่ๆเลยนะคะคุณผู้ชม เรื่องนี้เนี่ยจริงๆไม่ควรมีใครที่ต้องได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ ถ้าเกิดมีการพูดคุยกันดีๆ หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันน่าจะเคลียร์กันได้ลงตัวมากกว่านี้นะคะ ส่วนที่ชาวเน็ตเขามีความเห็นแตกต่างกันเนี่ยจี้ก็เข้าใจค่ะว่ามันอาจจะเป็นต่างกรรมต่างวาระ อันนี้คือที่จี้คิดนะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ และถ้าหากมีประเด็นไหนที่น่าสนใจค่ะ เราจะมาติดตามกันใหม่อีกครั้ง